สวัสดีครับวันนี้นะครับ beemotorpart ครับจะมาเสนอนะครับเป็นท่อสูตร yoshi นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าท่อสูตร yoshi Sonic นะครับไม่ว่าจะเป็น Sonic เก่าหรือใหม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผม ทำมาจากนะครับเนื้องานของท่อทำมาจากเหล็กชุบนะครับลักษณะจะเป็นคอท่อชุบนะครับ สามารถเกี่ยวสังกะสีครับคอท่อถอดได้ปลายท่อถอดได้ครับเพื่อขยับให้เข้ากับทรงรถของ Sonic เก่าหรือใหม่นะครับพอใส่ไปแล้วลักษณะปลายท่อจะบอกว่าใหญ่มาพิเศษนะครับเพื่อสามารถใส่ได้3ลูกด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นลูกเดิมลูกบอสหรือลูก CB นะครับผม แล้วตัวนี้สามารถยัดแก้วได้ครับเสียงเพราะครับไม่ต้องห่วงครับเข้ากับตัวรถครับลักษณะอุปกรณ์การแถมนะครับจะมีตัวรัดท่อให้นะครับผม เพื่อให้รถ Sonic เก่าหรือใหม่นะครับเพื่อรัดไปแล้วให้เข้ากับตัวรถดูสวยงามนะครับ สามารถและอีกหนึ่งอย่างนะครับจะมีสไตล์เป็นของ Sonic เก่าใหม่นะครับที่วัยรุ่นชอบนะครับเสียงตามตัวรถนะครับเสียงดังพอได้นะครับเรื่องการจัดส่งนะครับ beemotorpart ครับจัดส่งทั่วประเทศครับตามสโลแกนนะครับส่งของไวได้ของชัวร์นะครับอย่าลืมนะครับใส่ Sonic เก่าก็ได้ Sonic ใหม่ก็ได้ครับแล้วก็ใส่สามารถใส่ได้3ลูกครับเพราะลักษณะคอจะใหญ่ลูกเดิมลูก CB หรือลูกบอสครับตาม3ลูกนี้นะครับจาก beemotorpart ครับ